สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเรา ลงมาใต้ท้องเรือแล้ว
Back here again.
เราจะต้องไปสำรวจใต้ท้องเรือกันก่อน เรามาดูกันว่าข้างในนี้จะมีอะไร มีรูปเฮ้ยผู้หญิงสองคนใครอะไม่รู้แฮะ <laughs> อ่าเราเห็นหน้าตัวเองมีดินเปื้อนเต็มเลย เอาไงดี
So much
เอาไงดี ต้องหาน้ำล้างหน้า <laughs> น้ำล้างหน้า น้ำล้างหน้า เอาดันไม่มีน้ำล้างหน้าเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Where's the rest of the crew? Down below.
โอ้เมาส์เร็วไปหรือ เปล่า
They went after a survivor. They found someone alive?
หรือว่าไม่ได้เล่นนานอะปกติมันเร็วประมาณนี้
Yeah.
แล้วหรือเปล่าเนี่ย
Caught him in the water sneaking aboard. He's starting to go down.
หายไปไหน
Might as well just let him die down there.
อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ ปึ๊ก โอ้ยโอ้ยโดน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 แล้วโดนแล้วโดนแล้ว อยู่ไหนเนี่ย โอเค ประมาณนี้ มันอยู่ไหนอะอ๋ออยู่ล่างอยู่ล่างเจอแล้วเจอแล้ว ต้องยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน อ๋อโอเคโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนไฟไหม้แล้ว ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ต้องโหนเชือกไปก่อนโอเค เรียบร้อยแล้วก็ดูมีเงินอยู่ยี่สิบบาทแล้วก็ไม่มีลูกธนูเฮ้ยมีลูกธนูให้ประมาณแปดอัน เออโอ้ยลงน้ำอีกแล้วครับ ทำไมมันชอบลงน้ำกันจัง
Alex! Are you in here?
เฮ้เฮ้มีใครอยู่ไหมอยู่มีใครอยู่ไหม Help me help me มาช่วยฉันด้วย แล้วก็
Ah! God damn it, ow!
เฮ้ย ใครอะ
Fuck!
Alex!
โอ้ยโอ้ยไฟช็อตไฟช็อตชิบหายแล้ว
What are you doing here?
What's going on? Are you all right?
เฮ้ย รอก่อนรอก่อน
I'm pinned down in here!
นายยังมีชีวิตอยู่ดังนั้นเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง
It doesn't look good!
No! Damn it, the door's blocked.
แต่ว่าตอนนี้ ฉันต้องหาวิธีช่วยก่อน
Just hold on. I'm going to get you out of there.
จะช่วยยัง ไงดีนะ เอ
Okay,
อ
just hurry.
อ่ะยิง <laughs> ยิงไม่แตก เออมันไปตรงนี้ก็ไม่ได้ ไอ้ท่อนี้ทำอะไร ได้อะ
Lara, the hook's on a track.
ลองลอง ลองท่อ
Use it to move the wires blocking the door.
ท่อ ยิงอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยไอ้อันนี้ยิงได้โอเค ลองดูอย่างอื่นก่อน เอาไอ้นี่แหละดึงมา มันต้องดึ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 งโอ้โหไหลไหล อ่ะเอาตรงนี้ ปึ๊ก อย่าดึงมาดึงมานี่ไงเราต้องอยู่บนนี้ถ้าอยู่ในน้ำเราจะดึงไม่ได้โอ้
Damn it.
ย
The track's blocked.
ไฟเกือบช็อต
<sighs>
แล้วก็เฮ้ยนี่ไงขึ้นได้โอ
If I could get up there somehow,
เค
I might be able to clear it.
เอาเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนแล้วก็มาด้านข้างกระโดดปึ๊ก ทำไม่ได้อะ ลองฝั่งนี้ดิ โอเคมาฝั่งนี้ แล้วก็ขึ้น ขึ้นไม่ได้ ลงมา เดี๋ยวก่อนไอ้อันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมก็คือมันสามารถไปได้ทุกที่ใช่เปล่า แล้วก็ตรงนั้นมีช่องอยู่โอเค พอจะรู้แล้ว นี่ตรงนี้ครับ ดึงมาดึงได้เปล่าดึงได้เปล่า เอาดึงไม่ได้ <laughs> หรือว่ามันต้องมาอยู่ตรงนี้ดึง อ่ะ ไม่ได้อ่ะ อ่ะอยู่ในน้ำดึงโอ้ตรงนี้ดึงได้โอเค อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไงขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้โอเค เราขึ้นได้แล้วคุณผู้ชมนี่ไงการขึ้นที่ดีต้องค่อยๆขึ้น แล้วก็โดด โดดไม่ถึงอ่ะ เออตรงนี้นี่นี่ไงนี่ไงมันจะติดตรงนี้โอเค พอรู้แล้วพอรู้แล้วถ้าพอรู้อย่างนี้เราก็ ดึงกลับมา <laughs> ต้องดึงกลับมาอีกแล้ว เอาเอา ลืมกดลืมกดลืมกดเอาเอาเอาใหม่โอ้ยไฟ ไฟก็ขยันชอบจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตายแล้ว เขาจะตาย
Need a way up there.
แล้ว รอแป๊บหนึ่งดิกำลังไปช่วย โอเค เลื่อนกลับมาก่อน แล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบน ข้างบนข้างบนข้างบนตรงนี้โอเค แล้วก็ดึงกลับมันก็จะชนตรงนี้แล้วเราก็ทันไหลไปตรงนู้น เฮ้ยได้อยู่ ความคิดนี้มีโอกาสสำเร็จ เก้าสิบเก้าจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง โดดขึ้น นี่บันไดต่อกันเอออย่างนี้สิ
Lara, I'm sorry for dragging
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
I don't know what I was thinking. Coming out here.
ต่อไปก็คือ
Star my
ต้องเตะไอ้นี่เตะเตะ เออ เอา
God.
ขึ้นไปเตะแค่นี้เนี่ยนะ
Okay, got it.
อ๋อต้อง ดึงกลับมา
I'll have you out of there soon.
โอเค น่าจะต้องดึงกลับ มา
All right, now to clear the way.
ดึง ดึงดึง ดึงกลับมาให้มันกระแทกตรงนั้น ทำไมมันไม่ชนอ่ะหรือว่ามันต้องมาชนฝั่งนี้อ่ะเมื่อกี้มันติดไม้หรือเปล่า อ่ะขึ้นไปก่อน ชิป เฮ้ยเฮ้ยไปไกลเกิน โอเคต้องดึงไปฝั่งนู้นก่อนโอเคโอเคโอเค เสร็จแล้วก็ทำให้มันกระแทกไปซะถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้เราจะโดนกระแทกไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย มาใหม่เมื่อกี้มันมีท่อเหมือนมีท่อมาบัง ดังนั้นลองไอ้อันนี้ เฮ้ยชนได้ เรียบร้อยเรียบร้อย เสร็จแล้วเออนี่ไงมันเกี่ยว ตรงนั้นมันเกี่ยวเรียบร้อยดังนั้นก็ดึงกลับมา ดึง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 จับ เออ เฮ้ยเพื่อนฉันช่วยนายแล้วฉันมาช่วยนายแล้วเป็นไงบ้าง
Oh, Alex.
เอาละหลังจากที่เรามาช่วยนี้เราก็โดนแล้วโอ้ยเดี๋ยวมันกระสุนอะไรเนี่ยยิงปุ๊บระเบิดปั๊บเนี่ยเรามาช่วยเพื่อนเราก็โดนพวกมันดักทำร้ายแต่ว่าเพื่อนเรา ช่วยเราไว้ได้
I'm not gonna make it out of here, Lara.
มีคนมาเพิ่มอย่างนี้เราจะทำยังไงเราต้องวิ่งสิรออะไรวิ่งสิแม่หนู
Now!
<laughs> แม่หนูไม่ยอมวิ่งอ่ะเอามีไขควงอะไรมาแล้วปุ๊บขอจุ๊บทีหนึ่งจุ๊บแก้มนะแล้วก็วิ่งแล้วนี่ไงแล้วก็เพื่อนเราก็ช่วยเราไว้ปิดประตูเสร็จเรียบร้อยได้เสียสละเพื่อนหนึ่งคนตุ้มนั่นไงไอริกเธอตายแล้วโอ้ย <laughs> เอาเอาเอาชิบหายพังอีกแล้วเหรอเอริกไปแล้วอย่าปึกเอาอีอีอ๋อถลายถลายอย่างนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันถลายออกยังไง <laughs> อ่าเรียบร้อยโอ้ลาก่อนเอริก bye bye นี่ไงเราก็เดินต่อไปในเมื่อเราไม่มีเอริกแล้วเราไปหาคนใหม่ก็ได้
I can't let anyone else.
เฮ้ยกลับมาเจอบอสตรงนี้อีกแล้วนี่ขึ้นตรงนี้เฮ้ยตรงนี้หมุนได้ผมไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่หมุนลูกธนูเออตรงนี้ขึ้นได้โอเคนี่ตรงนี้กองกองขึ้นได้มาตรงนี้โอเคเอ้าโอ้ยอ๋อไต่ตรงนี้ไต่กลับถ้ากด E ค้างทันไหลอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยไอ้นี่มันเครื่องอะไรอะเราได้มาตอนไหนอะเอาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วเราจะลงมาทำไม <laughs> ขึ้นไปแล้วลงมาทำไมเราจะลงข้างบนเหมือนไต่เชือกเล่นอะอ่ะมาตรงนี้โอเคนี่ลงเรียบร้อยต่อไปคือตรงนี้ปึ๊กไปไปต่อไปต่อไปต่อหมุนไปต่อปึ๊กโอเคขึ้นมาข้างบนแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็พังพอดีนี่เป็นไปได้เหรอมันพังง่ายขนาดนี้เลยเหรอดูสิตรงนี้มีอะไรบ้างเฮ้ยอย่างน้อยๆก็เจอแล้วอย่างหนึ่งก็คือใบไม้
Old logbooks.
<laughs> แล้วก็หนังสือเออมีหนังสือด้วยแต่ว่าฝุ่นเขอะเลยฮะ อ่า มีอะไรบ้างข้างใน
Months of excavation.
แต่รู้ว่ามันเป็นเนื้อเรื่อง แต่เราไม่อ่านกันหรอก พอ ปิดไป แล้วก็เก็บใส่กระเป๋า
Ancient ruins in the old base.
<laughs> เอา หนังสือใส่กระเป๋าหลัง
Control over the storms.
<laughs> เก็บไว้ยังไงเนี่ย
I need answers.
โอเค ตรงนี้เปิดได้ เปิด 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 นี่ เปิดเรียบร้อย ต่อไปก็คือ ก็คือวิ่งไปหาคำตอบกันต่อ เฮ้ย ตรงนี้มันมีทางไปด้วยเหรอ เออ นี่ นี่กด C ตะคุ่ม ตะคุ่มเข้ามา ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง นี่ไง ค่อยๆบักขยองไป มาแล้วก็เจอกับปืนใหญ่ มันก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องใช้เชือกดึงตรงนี้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ จะใช้เชือก โอเค ดึง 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 เออ เรียบร้อย ออกมาได้แล้ว นี่ไง เราจะต้องโดดตรงนี้ เพราะว่าถ้าโดดตรงๆมันอันตรายเกินไป มันมีอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้น อ่ะ มาถึงแล้ว เฮ้ย แล้วก็มีผลไม้ ขอเก็บก่อน แล้วก็มีคบเพลิง ดังนั้นเราต้องนั่งสมาธิอีกหนึ่งครั้ง มี skill ให้อัพแต่เราไม่อัพรับ พอกันที ไปเลยดีกว่า ปึ้ง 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 อืม <laughs> มันก็มีทางเดียวอะ ที่ต้องไป ค่อยๆไป นี่ไง ออกมาได้แล้ว หลังจากที่ออกมาแล้ว เราก็มาเจอกับทางที่เราต้องพังมันอีกแล้ว <laughs> นี่ทางนี่ นี่ไงพังพังพัง เนี่ย กดปุ่ม E จนข้างห้องจะมาเคาะประตูด่าแล้ว <laughs> กดอะไรนักหนาว่าดังปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก <laughs> อ่า ได้ อี เอ็กซ์ พี มา แล้วก็มาตรงนี้ โอเค พังเสร็จแล้วก็ต้องมาต่อ เฮ้ย ไต่ไปอีกเหรอ ไม่เป็นไร เราไม่ต้องไต่ขนาดนั้น นี่ไง เรามีเครื่องรูดครับ <laughs> ค่อยๆรูดกลับ
Together, we head out in ten.
แล้วก็มาเจอกับใครเอ่ย ไม่เอา
I need help here!
จะรอมันเห็นทำไมเนี่ย <laughs> ทำไมเราต้องรอมันเห็นด้วย เดี๋ยวก่อนมันหมวก มันหมวกเหล็ก นี่ไง มันหมวกเหล็ก มันหมวกเหล็ก หมวกเหล็ก หมวกเหล็กนี้ต้องยิงประมาณสองนัด ถ้ายิงหัวต่อตัวนะ แต่ถ้ายิงหัวหนึ่งครั้ง แล้วก็ยิงตัว ก็ต้องยิงเพิ่มอีกหนึ่งนัด เป็นสามนัด แล้วก็เรามาเก็บของกันต่อ อ๋อ นั่นไง เราต้องไปตรงนู้น กลับไปหาเพื่อนของเราก่อน ปึ้ง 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 สไลด์ครับ <laughs> ลืมกดดอท <laughs> ลวกเลยแม่หนูของเรา <laughs> โทษทีลืม นี่ไงกด spacebar จริงด้วย โอเค เรารอดมาได้แล้ว ต่อไปต่อไปต่อไป ปึ๊ก spacebar อีกรอบ เออ นี่ไง มาแล้วที่สุดท้ายที่เราลงจอด แอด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  <laughs> คูชิบหายเลย <laughs> ก็พูด มาแล้วกลับมาหาเพื่อนเรา เฮ้ ฉันเอาไขควงกับประแจมาให้แล้ว ฝากซ่อมด้วย <laughs> โอ้ลา ร่าเป็นยังไงบ้าง
When we heard the explosion, we thought.
ฉันเป็นห่วงเธอมากเลย ไอ้ตอนนี้ฉันเหนื่อยมากเลย อยากหาข้าวหา น้ำ
He was still on the ship.
หาข้าวหาน้ำมาให้ฉันกินหน่อยสิ แล้วก็ฉันเจอเอริกด้วยนะ แต่ว่าเอริกอะเสียไปแล้วตอนเนี้ย
Seems anyone caught with you has a pretty low survival rate.
เธอ หมอนั่นน่ะช่วยฉันไว้
Really?
Better.
เอาละนี่ ฉันให้ปลาเธอ กินให้หมดนะ อย่าให้เหลือแม้แต่ก้าง <laughs> โอ้ฉันกินก้างไม่ได้ยัก <laughs> หลังจากที่เราพูดคุยกับเพื่อนเพื่อนเราเสร็จแล้ว
Save a man's stomach, save his soul.
เราก็จะจบคลิปนี้กันไปนะครับ เรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย